Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูอัปเดตค่ะ เย้ อัปเดตใน livetopia รอบนี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อย่างแรกเลยเราจะไปสร้างบ้านกันก่อนนะคะ มันมีบ้านใหม่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีทั้งหมดสามบ้านแต่ว่าอีกสองบ้านอ่ะมันจะต้องแบบแบบแบบเติมอ่ะ
ค่ะใช่ต้องไปพรีเมียม
อ๋อ อ๋อ นี่ไงมันจะมีเป็น วี ไอ พี เป็น Royal Pass หรือเปล่า นี่เราจะเอาบ้านนี้เป็นบ้านโจรสลัด ใช่ไหมแนวนั้นแหละ
ใช่ค่ะ หนู
โอ
ซึ่ง
้
โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะดิฉัน
อุ้ยตกน้ำค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นเปิดไฟได้ กิมมิกเล็กๆน้อยๆ อ๋อ ยังไม่สามารถยิงที่ท่าเรือ อันนี้ขับได้ใช่ไหม
ขับได้ค่ะ
ออกเรือก่อนค่ะ
นี่ แล้วก็ขับออกมาแล้วนะคะ
มาตรงนี้ค่ะ
มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูกัน
นี่
มานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะประตูนี้เลยนะคะ
ไปเลยค่ะเพราะว่านี่
ค่ะเข้าไปเลย
ว้าว
มีใต้ดิน
มาทางนี้ได้ค่ะ
เฮ้ยแบบ มันโจรสลัดมากเลยนะ มันแบบแนวนั้นเลยอะ เท่ๆคูลๆ
ก็มีห้องนอน
เออว่าไป นี่มีเปียโนเล่น
ห้องนอนค่ะ
อ๋อแล้วฉันขึ้นมาทางนี้ได้ไงวะ
ห้องนอนอ๋อ
อ๋อขึ้นมา
ห้องนอนก็แบบ เป็นแนวเรียบๆง่ายๆเนาะ นี่ โอ้ย ไม่แน่ใจว่ามี secret ภายในบ้านหรือเปล่านะ
ไม่มีค่ะเราดูหมดแล้วฉันดูแล้วค่ะไม่มีนะ
โอเคค่ะ
มีแต่ไอ
นี่ก็ทำอาหารได้ปกตินะคะ
กระจก
ใช่ค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะคุณจิมมี่ยังเลเวลไม่ถึงนะคะ
ก็จะออกกัน โอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่ อันนี้คืออะไรอ๋อดาบ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่เปิดไฟ ยังไม่ได้สามารถยิง เอ๊ะ ยังไม่สามารถยิงได้อีกนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอขับก่อน
มีเขียนที่เขียวด้วยค่ะ
เย้ ขับแล้วขับแล้ว นี่ ไปเลย เอ้า เอ้า
ว่ายตกน้ำอ้า
<laughs> อยู่ไหน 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 เดี๋ยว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 โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ขึ้นมาได้แล้วยัง อ๋อ โอเคได้แล้วค่ะ ไป
มันจะวางไม่ได้อะ เราต้อง
เฮ้ยไททานิกเหรอเออไม่ใช่ เฮ้ยกำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนชนชน ชนแล้วกันทุกคนเราต้องรีบหันหัวเรือก่อนนะคะ
คุณไปที่เอ่อภูเขาเขียวค่ะมันเป็นที่รับใหม่
ใช่ค่ะ
ขอหาอยู่อ่อนแน่นอน
เลี้ยวซ้าย
เราน่าจะไปกับเจตสกีไหมมันจะได้เร็วกว่านี้ หรือไปกับ
ก็ฉันก็คิดอย่างนั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยแป๊บนึงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันเป็นไม้นี่เหรอ ยังไม่สามารถวางเรือได้ที่นี่
อุ้ยมันอุ้ยมัน
ระวังเรือไม่ได้
ดีดี เราต้องวางยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วมันจะ เราต้องกลับไปฝั่งเหรอคะกลับไปฝั่งเพื่อเอาเจ็ตสกี
ใช่ค่ะลงทุนมากเลยค่ะเราต้องรีบกลับไปนี่ปลากระเบน
ใช่ค่ะ
ปลากระเบนยักษ์ใช่ โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนกลับไปถึงฝั่งกันเลยนะคะดูท่าจะยาว
อยู่กับเธอ
นี่ค่ะ ไหน
จะพายหายไป
เดี๋ยวเพื่อนรอ
ไปที่ภูเขาสีเขียวนั้นเลยนะคะ ไป
ฟ้ารอฉันด้วย
ไปอย่างรวดเร็ว
โน่นโน่นโน่นเพื่อนเราอยู่โน่นเพื่อนเราจะถึงแล้วเออเออเกือบเกือบเกือบชน เนี่ยพอเข้าไปใกล้ๆอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย
สวยมากเลยนะคะ
โอ้
ยัง
ย เข้ามาใต้ ร้านแล้วเนี่ยค่ะ โอเคว่ายน้ำไป
มีเขตอยู่ตรง มีเขตอยู่ตรงโน้นนะคะ
มันเหมือนแบบ เป็นท่าเรือเหรอยังไงอ่ะ
ไป ไป ให้ระหว่างซิมีรีวิวเดี๋ยวจะไป
เป็นร้านอาหาร อะไรอย่างนี้แล้วก็มีหีบสมบัติด้วยโอ้โหน่าขโมยมาก
หา secret กัน อืม
รอด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
เรามาดู secret ค่ะ
ซีเค
โอเคนะคะเพื่อนเราบอกว่ามี
secret อยู่ตรงนี้นะคะ
คืออะไรอ่ะ
secret เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะคะทุกคน
มันไม่เชิง secret อะค่ะมันเหมือนเป็นภาพวาดอะ
อ๋อโอเคค่ะรอสักครู่นะคะฉันกำลังว่ายน้ำไป
คุณ
อุ้ย
ค่ะ
เฮ้ยมันแบบ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคะ
เปล่าค่ะ
เห็นไหมคะ
นี่ฉันสามารถลงไปได้ยังไงเนี่ยอยู่บนหลังคา
อ่ะ
นี่
อ๋อนี่เขาให้เราปักเหรอ
ได้
ใช่
เฮ้ยมันพูดได้
ได้ไหน
ฮะ ฉันไม่ได้เปิดเสียงมาพูดได้
เห็นไหมว่า มันพูดได้
เฮ้ย อ๋อนี่ไง
โอ้ my god นี่มันพูดแล้ว
เฮ้ยทุกคนมันอาจจะต้องแบบปักให้หัวมันโผล่มาหรือเปล่า
อืม เหมือนของเล่นที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆ
ใช่ใช่
ไปแล้วค่ะไม่คิดค่ะ
เฮ้ยมันดีอ่ะ อัปเดตครั้งนี้คือเป็นอัปเดตที่เท่ๆแนวโจรสลัด
ใช่เลย
เอาเหลืออันเดียวแล้วสิ เนี่ยอันเนี้ย
ไหนอะคะ
เนี่ยสุดท้ายอ่ะฉันปักไว้ได้อยู่เนี่ย มาช่วยปักหน่อย
ปักไม่ได้
เดี๋ยวปักให้ค่ะ
เออ อันนี้นะคะ แล้วก็มาเล่นของเล่นตรงนี้กันแล้วนะคะ
มันตอบไม่ได้จริง
อ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นอู้
โอ้โห
อุ๊ยกระเด็นหนักมาก
กระเด็นไกลมาก โอ้โห แล้วต้องว่ายน้ำไปเหรอคะเนี่ยไกลมากเลย
ของฉันก็ไม่เชิง
นี่ค่ะทุกคนเพื่อนแล้วก็มารับเราแล้วนะคะ
นั่ง
นี่มันมีเรือสีขาวๆตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่ามีอะไร
ปิดนะคะ
อุ้ยมืดแล้ว ต้องรอหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะมันติดค่ะไปไม่ได้
โอ้มันน่าจะเป็นแค่แบบ
ค่ะ
prop ทำไว้ให้เราสงสัยเหรอคะ
แล้วเราก็ต้องกลับไปที่เดิม
โอเคค่ะ นั่งนะคะ นั่ง
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความสนุกสนานให้ทุกคนนะคะ
อย่า
อย่า อย่าทำอะไรนะคะ
พลิกแพลกสักหน่อย
เฮ้ย
เออนั่น
โอเค
นี่แหละ
ตามสบุย นี่ตรงนี้ก็จะมี เรือร้างด้วยนะคะ น่าจะเป็นเรือที่อับปางลง แต่ว่าก็ยังจมไม่หมดทีนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ แอบน่ากลัวอยู่เด้อ แต่ไม่มีอะไรนะคะ เราเคยเข้าไปสำรวจแล้ว
มาถึงแล้วค่ะ
นี่ถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะถึง เอ้ย
พวกคนคะมีผู้คนมีผู้คนแอบเข้ามาค่ะเขาชื่อว่าสิบสามเอียเขาบอกว่าคอวูค่ะ
นะคะ โอ้โห จริงจริงด้วยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ
ให้ Silmee จบคลิปก่อนก็ได้เพราะมันมีแค่นี้
เนี่ยค่ะสำหรับ Secret ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ค่ะคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ขออภัยในบางเรื่องนะคะ เช่นอาจจะมีเสียงรบกวนจากเกมหรือไม่ได้พูดค้าค่ะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนอาจจะมีเสียงกรี๊ดนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ห้าสิบ follower มากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย